ถามจากทางบ้านนะครับวันนี้คุณปิตินัท ฉัตรชัยสุชานะครับ มี MRI มาดูแล้วก็บอกว่า MRI แบบนี้รักษาได้ไหม โดยทั่วไปยังเดินได้ปกติดีครับแต่มันปวดแบบรำคาญตลอดเวลาเมื่อยง่าย นั่งนานยืนนานก็ปวดครับ แบบนี้มีวิธีรักษาไหม เท่าที่ดูจาก MRI นะฮะอันนี้นะครับจะสังเกตว่าอันนี้คือกระดูกสันหลัง ระหว่างกระดูกสันหลังอันนี้คือหมอนรองกระดูกสันหลังนะฮะปกติแล้วหมอนรองกระดูกสันหลังมันจะเป็นสีขาวๆตรงรอยต่อระหว่างหมอนรองกระดูกกับเส้นประสาทตรงนี้มันจะเรียบนะฮะ แต่ถ้าดูสังเกตข้อนี้คือ L ระหว่าง L4 กับ L5 หมอนรองกระดูกข้อนี้จะเป็นสีดำและตรงรอยต่อระหว่างหมอนรองกระดูกกับเส้นประสาทจะนูนนิดนึงนะฮะ ทีนี้พอดูภาพตัดขวาง นี้จะเห็นว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนออกมานิดนึงนะฮะน่าจะเป็นทางขวามากกว่าซ้าย นะฮะทีนี้ถามว่าแบบนี้รักษาได้ไหม ปกติแล้วก็รักษาได้นะฮะแต่ว่า จะต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะว่าเป็นมานานแค่ไหนแล้ว แล้วก็รักษาวิธีไหนมาแล้วบ้าง แต่โดยทั่วไปการรักษาโดยการกินยากายภาพเนี่ยมักจะดีขึ้นในช่วง 1-2 เดือนแรกหลังจากเริ่มมีอาการครั้งแรกนะครับแต่ถ้าพ้น2เดือนไปแล้วอาการยังไม่มีอะไรดีขึ้น ก็อาจจะต้องมองหาวิธีถัดไป อย่างเช่นการฉีดยา หรืออาจจะเป็นผ่าตัด เอาหมอนรองกระดูกส่วนที่ทับเส้นนี้ออกนะครับ อันนี้มันทับเส้นอยู่นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือคงจะต้องมีเอ็กซเรย์เพิ่มเติมด้วยว่า ข้อต่อยังแข็งแรงดีไหม เอ็กซเรย์เพิ่มเติมอย่างก็คือต้องทำท่าก้มหลังกับแอนหลังนะฮะดูว่าข้อต่อมันหลวมไหม ถ้าข้อต่อหลวมมันการรักษามันก็ต้องเป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะแต่ในเบื้องต้นก็คือเท่าที่เห็นอันนี้ก็คือ หมอนรองกระดูกมันเคลื่อนทับเส้นประสาทอยู่ นะครับ ถ้าเป็นมานานแล้วเกิน2เดือนก็อาจจะต้องมองหาวิธีถัดไป
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.